5 นาทีเปลี่ยนชีวิต
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวที่เกี่ยวกับ 5 นาทีเปลี่ยนชีวิตนะคะ เป็นแนวคิดของเดวิด ออสบอร์น เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของอเมริกาค่ะ ผู้ซึ่งสร้างความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง และแบ่งปันสูตรความสำเร็จเป็นสูตรลับนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนให้ดีขึ้นได้ ด้วยเวลาเพียงแค่วันละ 5 นาที หลังตื่นนอนตอนเช้าทุกวันนะคะ มาดูว่าแต่ละนาทีทำอะไรกันนะคะ นาทีที่ 1 ถึงนาทีที่ 5 นาทีที่ 1 สงบนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือการขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะนาทีที่ 2 ท่องคำปฏิญาณ จงสะกดจิตตัวเองด้วยคำพูดซ้ำๆ ถึงสิ่งตั้งใจจะทำให้ได้นะคะ หรือปรารถนาให้เกิดขึ้น เป็นการบอกตัวเองซ้ำๆว่า วันนี้งานทุกอย่างจะราบรื่น ปัญหาทุกอย่างจะมีทางออก นี่คือตัวอย่างค่ะนาทีที่ 3 ออกกำลังกายลุกขึ้นมากระโดดตบ ซิทอัพ หรือวิดพื้นนะคะ ให้ได้มากที่สุด ต้องทำให้ได้ภายในเวลา 1 นาทีค่ะ นาทีที่ 4 อ่านหนังสือ หยิบหนังสือดีๆขึ้นมาสักเล่มหนึ่งที่มีประโยชน์ มาอ่านสัก1นาที จะได้กี่บรรทัด ได้กี่หน้า ไม่ต้องสนใจค่ะ อ่านครบ 1 นาที ให้ทำเครื่องหมายไว้พรุ่งนี้มาอ่านต่อนะคะ นาทีที่ 5 จดบันทึก เขียนสิ่งดีๆ ประสบการณ์ที่ได้พบเจอ หรือข้อคิดที่ได้เรียนรู้ ไว้สมุดทุกวัน วันละ 1 นาที ทั้งหมดคือ 5 นาทีนะคะ สงบนิ่ง ตั้งใจในสิ่งที่ทำ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ และจดบันทึก เชื่อไหมว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้ ทุกๆวัน เพียงแค่วันละ 5 นาที ระยะเวลายาวนาน 1 ปี ชีวิตของเราจะดีขึ้น และประสบความสำเร็จมากกว่าที่เป็นอยู่ถึง 37 เท่า จริงหรือเปล่าคะ แบบนี้ต้องลองทำดูนะคะ แต่เชื่อว่าแค่ 1 นาที อาจจะดูน้อยไปหรือเปล่า คิดว่าเมื่อเราลงมือทำจริงๆแล้วเช่นออกกำลังกาย เราคงไม่ได้ออกกำลังกายเพียงแค่ 1 นาที อ่านหนังสือก็เช่นกันค่ะ เราคงไม่ได้อ่านแค่ 1 นาทีเหมือนกัน ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast